เนี่ย เวลามันแตกกอออกนะครับ
มันก็ออกทุกข้อตานะครับ
ทุกข้อตาแล้วก็รากมันก็จะออก
จะออกงี้ ข้อนะครับผม
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนะครับ
ตามข้อ
เนี่ย รากจะออกตามข้อนะครับ
ใบถือว่าใบหลาย
ใบ
เหมาะสำหรับให้งัวควายกินเลยแหละครับผม จะดี
ปริมาณตันต่อไร่ก็
7 ถึง 8 ตันนะครับ
เท่ากับไอ้พวกอัน หลง
แม่นครับ
กับมันมาเลเลยเนาะ
ครับผม
เทียบกับนิ้วโป้งอ่ะ นี่ครับ
ใหญ่
ใหญ่แหงเด้อครับนี่
<laughs> อันนี้
ป๊อด
ต้นอวบใหญ่นะครับ
แข็งไหมครับ
ไม่แข็งกับอ่อน อ่อนนุ่มนะครับ
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับเดี๋ยววันนี้นะผมก็ได้มา สวนหญ้าอีกนะครับเราจะมาเบิ่งหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่สวนหญ้ามหาชัยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ พี่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่พรเพชรโถแก้วเขียวนะครับ
ครับ ครับผม
มื้อนี้เฮาสิมาแนะนำหญ้าอย่างครับมื้อนี้
ตัวนี้หญ้าตัวใหม่ครับหญ้าเผา
ตัวใหม่
นะครับเป็นหญ้าสำหรับนาน้ำนาห้วยนะครับตัวนี้เป็นหญ้าเผา
โอ้ น้ำขังนี่บ่เป็นหยัง
เหมาะที่สุดนะครับสำหรับพวกที่น้ำขังน้ำท่วมนะครับตัวนี้จะเก่ง
โอ้ ปอด
ในที่น้ำท่วมน้ำขัง
อ๋อ
ลำต้นอวบใหญ่นะครับ
เนี่ยนะครับ
อันนี้
ปอด
ต้นอวบใหญ่นะครับ
แข็งไหมครับ
ไม่แข็งกับอ่อน อ่อนนุ่มนะครับ ตัวนี้คือมันเก่ง ในนาน้ำแต่ทีนี้ผมเอาขึ้นมาในนาโคกนะครับ
นะครับ โอ
ถือว่านาโคกก็ต้อบโจทย์ได้ดีได้ชัดเจน
แสดงว่าพวกน้ำขังน้ำอย่างนี้บ่เป็นอย่างเลย
บ่เป็นอย่างเลยครับเหมาะที่สุดเลยแต่ปัญหามันจะตัดยากสักหน่อยนะครับ
เหมาะดิ อ๋อหญ้า
ผมก็เลยเอา
ตัวนี้คือหญ้าเผาเนาะ
ครับผมก็เลยเอาขึ้นมาโคกนะครับขึ้นมาโคกว่า
โอ้
มันจะตอบโจทย์กับนาโคกได้ดีบ่ ตอนนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ชัดเจนครับนาโคก
นะครับ
ต้นใบ
อ๋อ
หลายนะครับต้นอวบ
โบบาดมือแม่นบ่ครับนี่
บัวบาดมือครับผม
อ๋อ ตัวนี้คือหญ้าเผาด้วยครับนี่ป๊าด
ต้นอวบลำใหญ่อ่อนนุ่มนะครับ
แล้วพวกผลผลิตที่ได้ต่อไร่เด้ครับ
ผลผลิตตอนนี้ก็อยู่ที่7 ถึง 8 ตันนะครับ
โอ้
ยังถือว่าโอเคนะผมว่า
ถือว่าโอเคอยู่นะครับในหญ้า
ในสายพันธุ์หญ้าตัวนี้นะครับ
โอ้ลำใหญ่อีหลีนะครับเนาะ
ลำใหญ่อวบ
โอ้
งัวควายกินนี่โอ้ยำกวบกวบเลยแหละ
เอา นะครับ เทียบกับนิ้วโป้งอ่ะ นี่ครับ
ใหญ่
ใหญ่แหงเด้อครับนี่
<laughs> ก็ถ้ามันแข็งอ่ะถ้ามันแก่ก็จะแข็งสักน้อยครับ
ครับ
ก็ต้องพูดละครับ3 เดือน 4เดือนขึ้น
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าพอมัน 3-4 เดือนแล้วเขาเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ก็อ่อนเหมือนเดิมครับ
โอ้
เหมาะที่สุดเลยครับ ถ้าคนใดที่มีน้ำห้วยน้ำหนอง
แสดงว่านาริมห้วย
น้ำห้วยน้ำหนอง แม่นครับริมห้วยริมหนอง
นาริมห้วย
แต่ก็เอาขึ้นปลูกเท้งโคกกันยังได้ดีคือเก่า
อ๋อ แล้วในกรณีที่ไอ้ถ้ามันปล่อยเหยียบย่ำดิ พอ
ปล่อยเหยียบย่ำตัวนี้ผมยังไม่เคยนะครับ
หรือว่า พอแนะนำบ่ครับ
เพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งเอามาใหม่นะครับหญ้าตัวนี้ยังไม่ได้เคยว่าปล่อยเหยียบย่ำดูนะครับ
อ๋อ
แต่ ผลผลิตตอนนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
โอ
นะครับ
้
หญ้าน้ำแต่เราเอาขึ้นปลูกในที่โคกที่ดอนได้นะครับ
นะครับ อันนี้คือที่ที่เขาปลูกเนาะครับเนี่ย
ที่โคกที่ดอนเลยครับผม
ที่โคกเลยนะครับบ่มีน้ำนะครับแถวนี้ แต่ถ้ามีน้ำก็คือไหลผ่านเนาะ
แม่นครับ
ไหลผ่าน โอ
ครับ
้
อยากขอฝากแนะนำนะครับหญ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่า ทดลองปลูกนะครับ
ครับตัวนี้คือหญ้าเผานะครับ
หญ้าเผา
ถ้ามันอันนี้คือ ไอ้กี่เดือนนี่ครับจากเดือนนี่
ตัวนี้ผมเอาไว้ทำพันธุ์ตอนนี้คือ2 เดือนแล้วครับผม
2 เดือน
2 เดือนก็สูงเมตร
ลองเทียบกับ ตัวเองโอ
ผมตอนนี้ 165นะครับ
้
ความสูง
ถือว่าสูงนะครับเนี่ยครับ
นั่นครับ ถือว่าเมตรกว่าแล้วครับ
เมตรกว่านะครับ
เมตร 50ได้ครับ อันนี้
โอ้ ใบก็ ไม่ มันกับบกคายเนาะ
บวกค่ายครับ
นะครับ
ใบถือว่าใบหลาย
ใบ
เหมาะสำหรับให้งัวควายกินได้แหละครับผม จะดี
ปริมาณตันต่อไร่ก็
7-8 ตันนะครับ
เท่ากับไอ้พวกอัน หลง
แม่นครับ
กับมันมาเลเลยเนาะ
ครับผม
แล้ววิธีการปลูกเด้ครับบ้านี้
ลักษณะการปลูกจะเหมือนกันกับแพงกูล่ากับหญ้าไนเลยครับ ตัดท่อนพันธุ์แล้วก็โรยเหยียบย่ำเลยครับ
โอ้ ครับ
ตัวนี้เหมือนกันครับ
คือ
มันขยายพันธุ์ตอนออก
อันนี้คือ ขยายพันธุ์ได้เลยแม่นบ่ครับนี่
ได้เลยครับ เนี่ยรากมันจะออกตามข้อ
ถ้าเขาฮักแบบนี้ตายบ่ครับนี่
บ่ตายครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้รากมันจะออกในข้อนะครับผม
อ๋อเนี่ยอันเนี้
ตามข้อ
ยเนี่ยนะครับเนี่ย รากจะออกตามข้อนะครับ
ตามข้อตา
มันเลื้อยบ่ครับนี่โอ
เลื้อยเหมือนกั้นนี่ครับราก
เนี่ย นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่ เนี่ย
มีข้อตรงไหน ข้อมีตรงไหนรากจะออกตรงนั้นนะครับพวกนี้
อ๋อ โอ้แล้วก็พอมันนอนไปเสร็จแล้วมันจะตั้งตรง
ตั้งตรงพอหลังจากเราตัดมันก็จะตั้งตรงขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วต้นมันสิออกจากนี่อยู่บ่ครับนี่ คือออกบ่
แม่นครับนี่ครับออกครับนี่เลยครับตามัน
ออกตามนี้
ครับผม
ออกตามข้อเลยเนาะ
เหมือนกันกับพวกหญ้าแพงกูล่าหญ้าไนหญ้าอะไรพวกนั้นแหละครับพวกมันมาเลพวกหลงครับผม
อ๋อ เป็นลักษณะเดียวกัน แต่ตัวนี้นี่คือในน้ำไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาชอบที่สุดนะครับ
โอ
คือ้น้ำ นะครับ
ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เนาะ
ทนได้ ทนได้
หญ้าเผานะครับเนี่ยต่อหญ้าเผาตอบโจทย์เรื่องการทนน้ำนะครับทนน้ำ
ในน้ำ มีน้ำ ครับ เป็นหญ้าเก่งในเรื่องอยู่ในน้ำเลยครับตัวนี้
โอ้ ในสวนของเราตอนนี้เปิดขายแล้วบ่ครับ
ตอนนี้มีเปิดขายแล้วครับผมเปิดขายแล้วครับ
เปิดขายแล้ว เป็น
แบบกระสอบนะครับช่วงนี้
แบบกระสอบ
ส่งแบบกระสอบกระสอบละ400 3 กระสอบ
ครับ
1,000 บาท แล้วก็รับหน้าสวนหน้าฟาร์มก็กิโลละ10 บาท
โอ
เหมือน้กับหญ้ามันมาเลยหญ้าหลงซูเปอร์แม็กนะครับ
เหมือนกับมันมาเลกับยะหลงเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ แล้วเป็นกระสอบก็มีถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
เป็นกระสอบ ได้ครับ
ครับ เราก็ตัดแบบนี้ไปให้บ่ครับนี่
ใช่ครับตัดแบบนี้ยัดใส่กระสอบลูกค้าไปก็ไปโรยโรยหว่านเหมือนหญ้าไนหญ้าแพงกูล่าเลยนะครับ
โอ้โหนี่นะครับอันนี้คือหญ้าเผานะครับเป็นหญ้าตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
เป็นสายพันธุ์ครับผม
อันนี้แม่นเบิดนะครับนี่ที่เราตัดนี่
แม่นครับผม
เนี่ยนะครับ
อันนี้หลังตัดอยู่ที่10
พอ
วันนะครับ ตัวนี้
อันนี้นะ
แม่นครับเพิ่งตัดได้10 วัน
อ๋อเนี่ยครับ
มันก็แทงยอดออกมาตามข้อตา
อันนี้คือหลังตัด10 วันนะครับ
ครับ
แล้วการบำรุงของเฮาเนี่ยครับ
ก็หลังตัดใส่ขี้ไก่นะครับ
ขี้ไก่
ขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายพวกนี้นะครับผม
ถ้ามีไอ้พวกปุ๋ยเคมีกะปุ๋ยเคมีได้
เสริม ได้ครับผมก็ยูเรียนะครับหว่านโรยนะครับ
เนาะ ยูเรีย อ๋อ
ปลูกง่ายปลูกง่ายครับพวกนี้ปลูกง่ายเหมือนกัน
นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับพันหญ้าตัวนี้ก็ ทักมาถามกันได้นะครับทักมาถามกันได้ หญ้าเผานะครับนี่ เนี่ยเวลามันแตกกอออกนะครับ
มันก็ออกทุกข้อตานะครับ
ทุกข้อตาแล้วก็รากมันก็จะออกตามข้อตาแบบนี้นะครับ
จะออกอย่างนี้
โอ้ ถือว่าเป็น สวนที่มีสายพันธุ์หญ้าเลื้อยแบบเลื้อยนี่เยอะ
ครับ
เกือบที่สุดนะครับเกือบที่สุด
10 กว่าชนิดครับผม
10 กว่าชนิดนะครับ
เดี๋ยวรอหญ้ามันสยามกำลังจะมา
โอ
ตอนนี้สั่งมาแล้วครับกระสอบละ600
้
บาทมันสยาม
มีตัวใหม่มาอีก
มันสยามครับผม
มันสยามนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับสวนหญ้ามหาชัยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โปรตีนอยู่ที่ 19% ครับ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม